ก็ว่าไปเลยๆว่าเอาลุงตกใจได้ไปใส่บัถือได้บาดที่นี่เนาะคนยังหาครอบครัวแท้ๆได้ไหมไอ้เขาเนี่ยคนบ้ากัล่อเนาะเอ้ารอแกให้ได้รอแต่ผมไม่มียนี่ค่อยค้าหัวแต่งเอาล้วนเพราตัวเดียวเขาจะค่ายแต่งเอาล้วค่ายแตงเอาลุงนี่บ่เอาแต่งเอาล้วนในแนว เย่าาไปตมลละูกพี่น้องเนาะเปิดหน้ากล้องมากะพี่เลิศพี่น้องเนาะอยู่บ้านสอกว่างพี่น้องเยอยู่นครไก่สอนเท่านี้แหละพี่น้องเนแฝงสวัสดิ์นักเขตเด้อพี่น้องเลยจุ่มตั้มแก่ชาวบ่อเสียงช่องบรรยากาศพี่น้องเลยมื่อนี่คืออยู่เนาะแดดแดดมื่อนี่าใช้เมฆ่าอยู่ใช้หนีรุ่มอันนี้ก็บังนะอันนี้เนาะ อือนโอ้ยนี่อเงินนงเนยหลงเยไคุณนแท้นี่เนาะขายเทลูกหลานี่นะคูสบพันูณเดสิบพัเป็นกองได้ลูกองได้สัตว์เทเลเป็นกองกองเลยสิบพันคือกันโอ้ยผักขยงนี่มันจักมือเลยนี่นะอีหล่าเดือกกำน้องบ่อนี่นะอีล่าเลียนอยูดปออไปอน่งปอสอเรียนอยู่ปอรสอง ผู้นั้นได้ส่าผู้นั้นได้ส่าหัวองหัวองคือกันโพี่เจ้าเป็นเอื้อกันน้องกันบ่อเมาะยับยับมาพี่กันได้ถูกไหมมาลูกอะคี่เจ้าเป็นเอื้อกันน้องกันบ่เนี่ยนะเป็นลูกลานกันบ่เป็นมู่กันบ่โดยเป็นมู่กันใส่เสือดิโ๋ยสซาแกลน้าได้บัวเสียงเลยป้าอันบัวเสียงจอดรถคือนั่นแทะนี่ดูเลยเออเดี๋ยนั้นขากันนั่นไปไปเพิ่งไหมมาที่พี่ก่อนขยับรถแนีพี่น้องเนี้ยยับรถก่อนพี่น้องเยเนาะ ยอยู่บ้านสอกว่างมือน,นี่พี่น้อง<ม>เลยบนเวียนมาเสร็จนี่ก่อนเนาะโดยอ่าอ่เดี๋ยวให้ทางลุงถามมันทางน้องพันก่อนพี่นอ้องเชื่องไปไดหมดกันเลียเ้ยนอยู่ปสองด้วยโอ้ปืนไปบะมือน,อน,นี่ไปได้ขายจ็คแจ็คพูดแล้วมือนี้ขายแจ็คพูดแล้วมโมโหโมโหยังไม่ได้ขายแจ็คพูดโอ้ยอีหล่ากินข้าวอะไรโบ่ลูกกินแล้วได้ยังกินล่ะอเก้งนาไม เ่งน้ำมัมันไมชิบยิงช่องสบราเฮ้ยแต่กินแกงน้ำมขนมกินยังบ่ขนมกินขนมกินบ่เดี๋ยวล้กงมีอยู่ในรถขนาดเดี๋ยวล้งเสียบมาให้ได้ขนมอเป็ยอ่าเขือีหลาอีใสู่เขื่อีหลาอีใส่ลุมอยู่ลุมพูนไอ้กระตูบเจ้าบอโดนโอ้ยอีลาอันอันน้องเรียยอยู่ปอด้ดปอสองปอสองคือกัน กันเนาะโดยได้อีหล่าเฮ้ยอีหล่าอยู่ไสก็ดูอยู่พุ่นอยู่พโยโดยฮ่าตัวเสียงเยมีแต่หน่อไม้บนี่นะมีแต่หน่อไม้ใบยนางก็อยู่พี่เด้อนี่อยมาไว้พี่เด้อผักกระเยงก็บงน่ะโอ้ยผักกระเยงก็อ่าผักกระเยงเียวน้องเอ้ยอีหลาอยู่ีก็ลูก่ะ7 7ปี เจ็ดปีคือลูกครึ่งแท้นี่บป่อค้มค้มีแต่คนค้มค้มเอ้ยเพนนิ่งคมกว่านี่เอื้อยเพนนท่งอะไรอายุสิบสองปีอ่าตอนนั้นลุงมาแไบเวียนมานี่ครอบครัวน,นี่ขยันหัวเสียงเงใช่เฮือนอยู่แช่ละเฮือนถึงจบมีลูกดูบพ่อมาน,นี่มาอ่ là, มาขายเนาะไมมเนาะพูดถึงสิบพันเนาะลูกเนาะโดด เจีวมีเนาะดูโอ้พี่น้องเอ้เบิ่งเด้อขอหยาดกินได้เลยแล้วล่ะล่ะกินได้เลยเนาะชื่อแม่มาเนี่ยเพิ่นก่อนพี่น้องไปเพิ่นยังมาทันที่ขายอยู่ได้เวอเสียงข้างี้น่ะยังไม่ได้ขายเล่าล่ะสองสายสี่ห้าหกหกยอด10,000โหกยอด10,000กิบลำลำรสชาติหวานพอดีกินแบบ ่าบกครมบอกบกครมบกครมแต่ก mm ับมาบกหวานเกินไปพอดีพอดีแซ่บตอนแรกกินก๋วาสิกินได้เบิ้ลโมเมนแข่งบอกแข่งกินนด้ไหมบ่อลูกกินบ่ะมื่เศร้ากินแก่งนด้ไมมแล้ววะหนึ่งช่องหนึ่งช่องหนึ่งช่องยู่เดี๋ยวนี้นะไม่ยืนบ่บ่ยืน อีหลา่ามีพีน่น้องกันจะคนอุกฮะมีพีน่น้องจะคนจังนงคิดคิดคิดคิคิดคิดคิด,คด,คด,คดเป็นลูกหลามองพ่อครับผู้น้อยอ๋อเฮ้องคนฮะสิบสองสิบสองคนเห็นบ่ตอบบ่อ, <c oughs> บอคือบุ๋มมั่นใจแท้ <c oughs> บอ่อคือญาติมาฮะเ้าชื่อชอยรูอกเห็นวาก็ดี เราคือเบิ่งคักแค่ลูกเราญาตินั้นว่าอ่าอันนี้จะมีเอื้อยจะคนลูกล่ะมีหาคนมีเอื้อยหาคนใช้เลยสิคะคนหนึ่งใช้หาคนเอื้อยเอื้อยเอื้อยหาเนาะเอื้อยหาใช้คนหนึ่งใช้คนหนึ่งเป็นฮกเย็ดท่านางอะมั้งนี่นะออ แล้วนี่ก็ท็อปของเจ้าเองด้วยบ,บอห<ะ>น,อน,น,น,น่น่ะล่ะเห็นบ่กระตูของเจ้าบอขอแม่เหรกระเพื่อแม่อเงินไปโร <Hello. S 1> งเรียนไ,ได่นี่เนาะนี่แล้วว่าเงินไปโรงเรียนอ่ะเนรอเอาแล้วเอามากินของพันธุ์ิวต์ใหม่หนึ่งเด้๋ยวมาเชียงหนี่เนาะเบิ้ลเบเบนี่เนี่ยก็ะลายเติบอยู่ได้นี่เบิ้ลกระโต่นี่ Ồ, oh, hay ra bớt cái nó, hình mà cái này, nào chứ, cháu bỏ cháu bỏ Cháu bỏ, cháu bỏ kính lại nó Rồi Nào, à. cháu bớt cái tổ này nó, chổ mới nghe hả Luân Hả? À? Khắc chắn nó Nhàng nó Hay bỏ Tổ có gì hắc ấy nào Người lượt lấy bỏ Nó may mày nó may đớ, nó tôm <laughs> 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 มาสิขายแข่ง้เจ้าอะไจะน้อยขนาดน่ะมามามาลายน้อหนอม่เ้ากัะแนมโดยนอบที่สามเนี่ยได้อ่านนก็ห้องเฉลียอยู่มาให่เด้อบ้านนี่กอเกาหัวละบานนี้เป็นยังไะบ้านนี้เขาคือหัวป้ะเฮ้อ ไปสายแล้วแม่ไปสายโอ้ท่าหลานใช้เลาะเรนพี่นอ้องเอ้อะพ่อวัให้แล้ววะโ้ยวันนี้คือมอเนี่ยเป็นทางกันมาอันนี้เพิ่นเป็นทางกันมาสลากบ่ใส่ามาเฮ้ยม,มาใส่นออบาทนี่โดยมาแต่ยังไหนนอพ่อสบายดีนี่ฉลาดบ่เราอะฉลาดยังประตู บมเตียงเคยอฉลาดม่ต้องไปทำ่มเตียงต้องทำโมเตียงเนอะจกฉลากนน่บอบุเมนเจ้าอ่าอย่าคือกันเนาะลุงเฮิมเฮาบุเสียงไม่แต่คนกีาคือกันบ่เตียงบาลีมาจิบรอวเหีบยนีมาเยงบาลีิบสคนเท่าคนไม่จะทักวาล่อพ่อแล้วทักแปลกมูกึอนร้าก็มูฮะ โอ้บ่มีผเแปลงเนาะแปลล้วนี่เนาะอ๋อบะมี่อะบ่มีอ่าพูดแหละปีใหม่เพื่อ้าคือแแมนแหละว่าบาลีโอ้ยพี่น้องเอ้พ่อเราทักแปลกบ้านแปลกเมือมูปกติเขาทักไม่ใช่ว่าคนรอบแมนคันว่ามีโจกฉลาดเขาชอบบารออยู่ ฉลากล,ลอรๆลอ้ลอนะเนาะอ่าลนย่ม<น>้นมีฉลากอ่ะสิว่าลออันนี้กี่อันนี้วิฉลากกี่ได้เลยปาะเด็กี่ไดกูมูกี่ได้เบิร์เรวเออใช้อันพ่อกับแม่เพิ่นไปใส่เบิร์ฉาเนี่ยทั้งสองหลักอันนี้ไม่เท่าไงาเอ๊ะเอ๊ะมาเลยพื่อนป้าโบกมือบายเนาะบักกีไก่ ใช้ลูกสาวเด้่ลูกสาวลูกสาวผู้ยังไงไปใช้เบิ้ลล่ะบอกแม่คือใหญ่นะคือใหญ่เล็กน้อยมาขายมาหนีิโอ้ยเขาบริจาคไปโรงเรียนเดเขาหาเงินเดี๋ยวน้อมึงมีเงินเดี๋ยวเขาไปโรงเรียนสลับที่ลูกนี้เต้าดูสบายดีได้ไหมเด้อคักเป็นโลไหนเนาะฮะแต่นี่มันหงอกโลแต่ไปมันหมาดเมื่อกี้นี้ยื้ให้นะเนาะเขาจะมั่นใจได้ใด้แบบที่นี่มาล่อแล้ววันนี้จี

วิธีการเนาะลาตามร่อแล้ววิธีการคลายของเพิ่นใส่เข่าด้วยค่ะจะมาไหนไหนงามงาม,มงามงามคุณเจ้าหญิงสาวเจ้าจก็งามอยู่แล้วคราบว่า,าเพิ่นมาขันอยากเห็นเห็นงามนี่อันจะเห็นแม่เพิ่นตอนน้นอยๆนี่ต้องมึงลูกสาวแล้วอืมแต่บมเมนนั้นอันนี้อันผู้นี้นันลานบ่หรอหน้องเลยนี่ลูกสาวล่ะลูกสาวล่ะแม่มีลูกจะกวนอ๋อมีลูกชาวหลายบ่เจ้ากะ ลูหกคนลกคนเจ็ดปีแล้วแม่เจ้าตัวนี้หาสิแล้วมีหาสิบปีมีลูกน้อยจ็ดปีละเจ้าเจเจปียังขววอีกอยู่ว่าไหมโอ้อะไรขวเลี้ยงเขาแล้วบาเลยเ้ยววนีกถุกง้ะโอ้ยนี่เด็กขายโนมนี่เลยนี่เอาโนมัย่งใช่ได้ไรฟาหลายคนที่กุมหมลูกแล้ว ทั้งเบิรเจ็ดคนสัมบอดเจ้าบ่อนหกคนอ่าแปดทั้งผู้ปกครองเนาะมังพ่อกับแม่อันนี้ได้เสีมีหน่อยก็กินหน่อยมีลายก็กินลายเห็นอย่ไดนหลายคนเด็หลายคนไอ้ยเดี๋มีแต่คนขยันอยู่ครอบครัวมันซอยหากันนี่น้ำไม้กินน้ำไม้นี่ตั้งมะฮูหรือกิ่งตั้งมะฮูยิ่งได้เลง ็นแม็อยู่อ่ะอีหลาผู้นซื่อ,อยังไงซะอูนอชิบสองปีละน้องงามน้องนิ่มอ่าน้องนิ่มมันแหละเป็นบริยูบอน้องนิ่มบริยูน้องนิ่มนะอายุชิบสองมันบอกนี่ออีหลาน้องอางมางม,อม,มอไอลูอออกคนนี้นี่ปีขึ้นนะหน่อยเกใจคันวายยูน้ำการนี่มายืนเนาะเฮียงนี่สฉลายได้นี่เนะาะแบ่งกันกินนะลูกเด้อลาลยอือ <ừ. S 1> มีแต่ลูกสาวเนาะแม่เนาะ เมงกับนรูกเด้อูอกินกินป่านี้อันให้กูนั่งอยู่ซื่อได้ชจ้าว่าอจานั่งยิ้มเปื่อๆอยู่คนเด็กน้อยบุถาบุคุบรียะฮะฮะคือเลี้ยงแต่คนน้อยแ่าวรเงี้ยน่อ่เมาแมใช่ไมตุ๊กนอไคนหล่เป็นเป็นแล้วนะคนไลายเป็นอีกแล้วแท่งแต่เด็กน้อยบุงาต่เด็นบุเพ่งเฉยฮะนมเน้มก็เลี้ยงเลี้ยง่เท่านี้ อันนี้เรียกในปูน้องอ่ะข่าวตัวบรีเ่ยลุงเห็ดแล้วมาผิดคนแล้วบาดมือ้ย่านนหลายคนหลายเป็นนะนี่แหละเพฝันบอกอยู่เนาะหลายคนนั่นมันดีลายเี็นมันรึเปลืองใกล้แล้วแต่เก่าเนาะนะคัอดีฮะก็เห็นมาฮะก็มาอะเขามาด้วยอยู่แต่ว่าบรีคอยจอดนะกันเนี่ยให้เอาชื่อหรือว่าเนี่ยเอารอาลูกเมาเราไม่เด้อฮะ เป็นศิ์ของเขาเจ้า <descon> ช <fin anta> ิน <ens cabin> no? ังคับเขาโมได้ได้ไรโอันมังค่าได้ยัใครชื่อชอยมังค่าได้ยัยใครชื่อชอยเนาะน้องทำยังนะวะนางล้า่นลแกยนเวกนี่เนาะแกมาไหมแกมาไหมหัวใจมนมีไปชังอันนี้เนาะนี่คนบ่มีไกันนะยน่ะมียุบนกกระร้าเงินเันในข่าวก็ว่าเราบ่มี ่ำ454นี่ติแม่450000กีบเส้นกี250000เดี๋ยนี้ไปดูโอ้ยเนาะเออแต่ละคนลูกแยกย้ายไปอยู่ไสแม่แต่ละคนลูกลูกเจ้าฮะไปเรียนเรียนอยู่ไสแน่เรียนอยู่ไสแน่ยังลูกยังยังเรียนเบิดอยู่ได๋โอ้ไปเรียนอยู่เวียงไปเรียนเวียงแต่คนไปเรียนอยู่เวียง2คน2สาวทั้งคู่เลยยิงกับผู้ชายนึงยิงกับผู้ชาย ตอนเรียนอยู่บ้านนี่ยจะค้นเสียด่เรียนอยู่บ้านเนี่ยังสามเดือนยังสามเรียนจบมาผู้นึงเออผู้น้อยนี่แต่กะน้องกะเอื้อยผู้นี้แต่กะน้องอ๋อยังสามปีผู้ผู้อายุชิบสองปีเพิ่นสิ่วซาเก่งเนี่ยนั่นนึงว่าเก่งคือแม่นี่แหละอ่ายังชิบสองปียังสิบปีแลต่ยังเกทปีเรียนอยู่ไกลนะใกล้น้าจะไปเรียนอยู่คุณเบิร์ตไปเรียนมหาลัยอยู่เวียงแม่นโอ้ข้าเจ้าจนเฮียนมาโหรงมหาลัย เจ e er> ้าเฮียนยังไงยังเจ้านะอซีก็ยังมุจบเพราะเาลเจ้าโบเฮียนอมันมีโอกาสจะได้เฮียนนี่แหละเนี่ยอ้เขาโอกาสเฮียนเดือดชิบวัยแล้วล่ะเท่าเลยเมนอายุกลายเลยโบอยากเฮียนโมเมนโบอยากเฮียนเียนได้ไหมจ้าเฮียนาก็อยากเฮียนอยากีเม่ไหนเมทีนั้นลายเไมมือดีจ้าหาซิบเลก่เมียนก็ได้มือดิจิต้าทาบกระ่มเมียนได้มาก แซ่บไปดูสมนุ่มส้มจะส้มเลยจะมันนุ่มหวานหมอเนนี่ลุมจะมันนุ่มังเราเอาลายเอานุ่มให้เราเน่ยโคเหงบอเอาโอ้ยหโคหงว่ะมมีแห้งเน่หลุดุ่มแน่ว้ะ ไน <mm no yes euh. ี่น้อยกินเป็นไรเอาจมอยากเลยเอาจะมาสีกินเป็นไรโอ้ยพี่น้องเลยลูกสาวสองคนพูดไน้อยน่ะไปไปเลี้ยงงัวเลิกบริข่าวเฮียเนี่ยไปเลี้ยงงัวสอนลูกให้อดทนขยันมั่นเพียรอีกเลยหรอแม่เนาะขายน้ำไม้หาน้ำไม้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอู้สับปะรียาวพันน้ำแม่เนาะอ่าสอนแบบว่า ไม่แก่ให้ช่วยเลือตัวเองเนาะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนโดนอเาเนาะเเดิดขาดแล้วตินาโถัติมมนาโถลูกมแม่คนละยางแล้วเนาะคนละยางแล้วลูกลานเนาะแล้วไม้ไห่ใคไปหาแม่ไม้นะโดยไม้นนักเกับพอเทาโอ้โดยโดยุมลูกซุมเต้าอะไรไปไปแล้วเขาูดยานาง กินผักแยงมาพร้อมยปาชาเนาะลุงโดยเอาตัวลิฟนี่แหละเพรได้กันวาวตัวซุกนี่ยนย่าปนกันพ่อโอ้เอาปนกันไหนปนกันเนาะกข้าวแล้วเป็นตัวนี้ไอ้ันี้เัชาเขามาพี่ก้อนมันห่อนแหลกเบอร์ไดิกินแล้ววาสิกินแต่ตัวนี้ตัวนี้เ็ิบเอาโดยตัวนี้ก็เมาส์พี่ยังไะตัวเด็เมาเอาเงเมา เอามาจะใช้เหมาเรางบอยเสียงมีเอามนชิบสุทูรุพล้อันนี้นะโอ้ยน้อเขากินไปเรื่อยๆอันนึงนะแม่เด้อบอกได้เขากินไปอันนึงไรลน้ำอันนี้3เป็นซตัวนั้นเอามาเอามาถูกไหมนกองกล่องอไรนั่นนะ1ิ0ันกีบถ2กล่องชิ0นกล่องหนึ่งดสองเชนสามเชนมาจะใช้เชนาวะเอ้เชนหนึ่งไต้เบิร์่า สีเทมผักกระเงยานางครัผักกระเงเพิขนตึงนี้น่ะมางนี้นี่ไงะคนหล่อตงงามนี่ห้างกระเงแบบนีห้างห้างบ่เลยหินว่าก็ได้เห็นว่ากระสมผู้เ่าฮันเลโนเหื่อยหล่อนี่ื่ออยู่ตรงน้าอันคนหล่อน่ะเว้า่อเว้าซอยผเเลยิซอน้บาเชีงยข่อยซอยหาสิพันเนี่อยเจ้าซยพันเนาะไปหาสิข่อยน้ไมต้ม เอาห้าห้าสิปนคือกันเอาห้าสิคือกันจะเอาดิบบ่เอาดิบเด้อเอา่เด้อเอาเอาเอาบบไปน้ำกันกินน้ำกันคือเก้าเลยใช้สีแกงให้ก้วกินดึวโอ้โหแซงว่าแต่เขาก็เนาะบักาัเขโยบ้านใช้มีบันแกงอะไรบ่มีบ่มีบ่มียวาฉันวาซี่เขาสิเมื่อผูเมือเอาเอาเอาตออนนั่นไมม่เอาโตออนเอาโตออนบัเอาตเงาบัแข้งแข่าสีฮัก แม่บ่แม่นี่เนี่มันแกงนี่เนี่ยมันอ่อนแล้วไม่เหียวนี่มันอ่อนก็อ่อนหอมก็หอมบับแกงน่ยโอ้ยอย่ามาเว้าลายย้ามเว้านีกันนะเอาตอนแั็งก็แ้วมนนักสัมันเปอนโมเสียนเป็นเผ้อเน้อผมมัเงาเป็นย่างเป็ทเาบนตัวเซบ่ลูกเซ่บบ่เนยเซ่บอันไหนคิดออกบอ่คตื้น่ะไม่ได้คุณพ่เอาลูกไปยิ่งดีแทนผมลูก เมื่อได้ที่มาอีก้ายพี่น้องบ่ได้หิวพี่น้องน้องให้ลุกมาหิวกันแน่นี่นะโม่ม่ทายเอาเนี่ยจ้ามกินนี่หมดเลยนี่เนาะเอาน้ำไม้ต้มนี่แหละพี่น้องเอ้ยมื่อนี่กับน้ำไม้ลิฟต์้ยข้ากับพี่วิเ่ยเออเออกึ้นปกขยียันนะสิดแกงน้ำปลา แกงเนื้เหรอมือแงเนือมัแล้วใช่เดียนี่ค่ะบใช่ะจัดหาจ้าเลยนี่เด้อหัวหางเด้อดโดยไี่น้วอกโอ้ยพิษมแหลมนเข่าเอ้ยบุมมมุนนะบอกชูข้อมือได้บุได้เล่นคาถาได้บุเล่นคาถาได้มุนได้่เราอ้ยพิษมลแล้วม่เข่าอันนี้บมมิมุนบอกไว้เลยเาบอกไว้เลว่าทำบมิมุนบุมมิมุนคาถาอย่างกับบุบุบาบุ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 กุบุบุนะบุุ ทำไมนี่งบมุนเอาไปยุ่ทำไมเงินยากเนี่ยจอยู่เงินนี่แหละสำคัญช่วงนี้มุนเวทากเอายุ่แล้ว่เนี่ยฮะโอ้พี่น้องไอ้พวกนี้แต่ผู้เดียวลุงกัยังเรียงปะวัติเอาไว้ลยอ้เียาย่ม ได้ผู้เดียวเจ้าเลยที่แย่งยันยันสิดไอซองรือได้ตามคอมเมนตวเห็นมั้ยอลู้จักตหลายคนเพิ่นกับมุขคลิกเพิ่นแบบเพิ่นซีบอวบแบบแบบนี้นะแม่แต่ว่าเฮาเนี่ยบอกไว้เลยว่าเฮาเนี่ยเป็นคนสมัยหัวโบราณนอยนึงเป็นคนหัวโบราณแต่ว่าเก่งอยู่แต่ว่าจีบสาวโมเป็นว่าไปเรื่อยๆเนี่ยได้ เราไม่จีบดอกเขาเลยรที่ไม่จีบเจ้าบออีนเดียไหมฮะมอแท้เลยมอคนจริงเน้อเนาะมอคนจริงเนาะป่าวเลยอ้าวไม่ไปว่ากันเขาบม่อยากให้มันเป็นจริงเลยครับมอแท้เลยบม่อยากให้มันเป็นจริงอันนี้หนูแบบว่าคือมาอยากได้เถอะหลายหลายคนนั่นโอ้เฮายเนาะมอหาเงินคือสู้มือเนี่เขาอจะโดยด้วอ่ามอเอาบอเอาวะาอีินเดีหรอพี่เจ้าไล่ชุดบ่รู้ยแงเนี่มาได้เหรไล่ชุดแล้วไม่ตู้ไล่ชีบงเนี่ยให้บั่น ไล้ชุดเลยนี่จะชุดร้อนเข้าไปเบิ้งลุงเฮิร์มชาแนลดูเบาๆเชียงชาแนลบ่เชียงบ่อยเชียงธรรมดาเขยนะบ่เชียงโดยฮะเข้าไปยูทูปโดยเข้าไปยูทูปเข้ายูทูปแมนแม่เข้าไปเจ้าแมนเห็นแม่พอเห็นลูกสาวเจ้าพอมนี่อ่าน้องเนยที่เ้าไอ้น้องนั่งยังน้องน้องนิ่มที่ยวไทยเมื่อเดือนกัเห็นน้องนิ่มน้องน้ำแมนน้องเนยนี่น้องเนยอันนั้นน้องพลอันผู้นี้เด้ นาะเมล่าน้อว่าน้องลานะผมแค่นเนาะโอ้ยพี่น้องเลยโอ้ยเมย์พูนก็บว่าไปเลยๆว่าเอาลุงตกใจได้ไปใส่บัถือได้บาดที่นี่เนาะคนยังหาครอบครัวแท้ๆได้เมไอ้เฮาเนี่ยคุณบักรล่อเนาะเล้าไงเอารอกันนิดนึงเนาะเจ้าผมไเมียนี่เอยขายหัวแต่งเอาลูกว่าตัวเดียวก็จะขายแต่งเอาลูกขายแต่งเอาลุงนี่บ่เอาแต่งเอาล้านในแนวโอ้ยเนาะ แล้วโมไมมีน่ะเจ้าเห็นทุกเคยโมเป็นยังอกเงอกไปเรย่อยโอ้ยคนม่ีคน่ได้คนเอ้ถูกโอ้ยไปมาถึงเล้มาเช่คอยมาไปโมเป็นเลยโดยจ้าจ้าจ้าสนเดินทางกุนเมรเด้อโดยไปก็ล้ะเด้อไปเชทางก่อนไปบายอะล่ะบายบาย อ่าเนาะเดินทางก่อนเด้อเนื้ออ้าพี่น้องเลยอ่าบอกวบมวนกันพี่น้องเนาะโซเชียลกับเมฆ่าอืมระยะเยอะไหเ้เมฆ่ากันเนาะถอนหายใจเลยลุงบ่เชียงเลยเมฆ่าทักว่าลุงชีวิตเมียหลายคนมาชนว่าโอ้ยบอกเอาจะเป็นจริงมาเป็นเลยบาดที่นี่โอ้ยนอหอบเฮื่อเพื่อเลยลุงก็ได้อันนี้หน้าเขาแม่บอลนี่นะ โอ้คักแล้วขนาดเป็นลูกเคยแม่นี่ก็สบายดินี่นะโอ้โดยโดยโดยอ่ะอ่ะอ่ะปาชาเนาะโดยเดินทางต่อได้บานี่สบายดีเด้อพี่น้องเด้อไปโพถือกั้ลุงก็ได้จุกเลยีเดี๋ยวไปเช็คคอไม้เนาะดูอ่าฮ่ดูหน่อยเนาะ ปเพื่อน้องเนาะหรือว่าเปลี่ยนบรรยากาศอ่าทาั้งในค้าเศราทายอ่าแกมทางคือเก่าเพื่อน้องเนาะอยู่อ่าวาดสองวางเพื่อนน้องโอ๋นครสุไกสอนนี่แหละเพื่อนน้องยับขึ้นไปพูดหนี่ยังหลายเลยเพื่อนน้องโอ๋น้องไม้นี่ยน้องชงนี่กับป้าหนูหนูอ่ะมือนี่เอาซัมนี่ก่อนเพื่อนน้องเนาะพอซัมนีน่ก่อนอ่ามือหน้ามือในจังมาว่ากันอีกรอบหนึ่งเพื่อน้องเนาะพันไปพันมากกับสีเวยเยี่ยมยามเบิ่งทีหรหันอ่าเนาะไป ขอจบคลิปเดินทางต่อวันนี้พี่น้องบูเชียงกันอย่างไรก็ต้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีที่หักแพงกันเบิร์ตสุขูสุคนเด้อพี่น้องขขเอองขามาหามาชมพี่น้องนาวบ้านท่อยู่ในประเทศและกระ่ตงประเทศเพียงนเนาะอย่างไรก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งสู้กายสบายใจกันเบิร์ตสุขูสุคนพี่น้องอ่ะไปแล้วพี่น้องสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิร์ตสุขูสุคนเด้อเนาะ